คือแม่ช่วงนี้ผมก็บอกว่าศาลดูดีมากเลย ทั้งศาลรัฐธรรมนูญทั้งเอ่อ
ศาลยุติธรรม
ทั้งศาลยุติธรรมกรณีทั้งคดีพี่อ๋อยทั้งคดีแม่จานิวเนี่ยนะ แม่ ควายไปทำหลังไหลมาเทมาเลยในช่วงที่
ครับ
ในช่วงที่ม็อบโดนหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่า
<laughs> ม็อบยังโดนอยู่แต่ยังไม่ไปถึงศาลนะ
ไม่รู้อะฮะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
เขาให้ทำไหลมาเทมา แต่ว่ามันก็จะ ตลกตลกกันอยู่นิดหนึ่งว่าโอ้เราต้องรอกันตั้งห้าปีนะของอาจารย์วรเจตน์นี่คือ หกปี
หกปี
อืม
ของพี่อ๋อยก็หกปีหกเดือนหกปีหกเดือน
ก็หกปี อ่าของแม่อาจารย์นิวนี่ก็สี่ปี
ครับ
นี่คือ ค่อยๆมาทีหลัง หลังจากที่สถานการณ์มัน เหมือนกับจริงๆแล้วเราจะพูดได้ว่ามันเหมือนกับสถานการณ์มันไม่ได้จำเป็นแล้วเนาะ ก็คุณก็ไม่คุณจะเอา เอ่อพี่อ๋อยผิดเนี่ยมันก็ในทางการเมืองเขาก็ไม่ได้สนใจละ
ครับ
ใช่ไหม เอ่อเขาจะเอาอาจารย์วรเจตน์ไปเข้าคุกเนี่ยในทางการเมืองเขาก็คงไม่สนใจละ
ครับ
เอ่อกรณีแม่จานิวตอนนี้เขาก็ไม่เคยสนใจแล้วจานิวเนี่ยเอ่อถึงจะยังเป็นมีบทบาทสำคัญแต่ตอนนี้มันกลายเป็นอานนท์ลุงเพนกวินไปละอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ ก็เลยรอดคดีใช่ไหม
ไม่รู้
แต่หรือจริงๆผมว่าศาลอาจจะไม่ได้ดูว่าอะไรหรอกมั้งศาลก็ต้องปิดตาเวลาพิจารณาคดีเพียงแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมมันล่าช้า
ใช่ เออกว่าจะเสร็จใช่ไหมอย่างอาจารย์วรเจตน์เนี่ย
ฮะ ระหว่าง ระหว่างหกปีเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
กรณีพี่อ๋อยเนี่ยนะโดนอายัดเงินด้วยนะ
ใช่
ไม่รู้โดนไปกี่ปีนะ
อืม
อาจจะไม่ถึงหกปีอ่ะรู้สึกจะสี่ปีกว่าๆหรืออะไรเงี้ยกรณีของแม่จานิวเนี่ย หางานยาก
หางานทำไม่ได้
อ่า
ก็ต้องเอ่อ ก็ยังดีว่าช่วงเพิ่งเร็วๆนี้อาจารย์นี่ก็จบพอดี
ครับ
ใช่ไหมก็จบมาสักปีสองปีละพอดี
ฮะ
ก็ อย่างเงี้ยอาจารย์วรเจตน์นี่ก็คือ ต้องมีคดีติดตัวอยู่ตลอด จะสัมภาษณ์ก็ลำบาก
ครับ
คือจะพูดอะไรที่มันแบบทางการทางกฎหมายทางอะไรต่างๆนี่ก็คือ หมายถึงว่ามันก็เป็นช่วงที่ยังมีคดีอยู่มีอะไรอยู่ซึ่งมันผลผลกระทบต่อตำแหน่งอาจารย์ต่ออะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ก็คือ ผมก็ดูว่าอาจารย์วรเจตน์เขาก็ คือต้องรอจนกระทั่ง คดีมันย้ายจากศาลทหารเนี่ย มาขึ้นศาลแขวงดุสิต
ครับ
แล้วก็ น่าจะรอจนกระทั่งเหมือนกับ ความชุลมุนทั้งหลายเนี่ยมันจบไปรอบหนึ่งก่อนแล้ว
ครับ
ถึงได้ถึงได้ยื่นคำแย้งคำร้องแย้งต่อศาลรัฐธรรมนูญที่จบไปรอบรอบหนึ่งก่อนแล้วหมายถึงยังยังยังอันนี้ด้วยนะหมายถึงว่า เปลี่ยนตุลาการชุดหนึ่งด้วย
ฮะ
อย่างน้อยก็เปลี่ยนไปสี่ห้าคนห้า
ใช่ฮะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เปลี่ยนไปห้าคนอาจารย์วรเจตน์ก็เลยยื่น
คือคดีของอาจารย์วรเจตน์เนี่ยเริ่มที่ศาลยุติธรรมใช่ไหมเริ่มที่ศาลทหารมาที่ศาลยุติธรรมและอาจารย์วรเจตน์ยื่นร้อง
ใช่ ใช่ ใช่
ตีความว่าขัดคำสั่งเออคำสั่งของคสชนั้นขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่จึงไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า กฎเรื่องหลักเนี่ยมีอยู่สี่เรื่องเนี่ยก็คือว่า คสช.เนี่ยออกประกาศสองฉบับใช่ไหมเอ่อฉบับที่ยี่สิบเก้าเอ่อ แล้วก็ ให้บุคคลมารายงานตัวลงวันที่สิบสี่พฤษภา แล้วก็เออยี่สิบสี่พฤษภา
ยี่สิบสี่ ครับ
แล้ว ถัดจากนั้น ก็มีคำสั่งเรื่องให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม ซึ่งกำหนดโทษทางอาญาด้วย
ครับ
อันนี้อีกข้อหนึ่งอันนี้เป็นคำสั่งสองฉบับที่ซ้อนกันอาจารย์วรเจตน์บอกว่า เป็นกฎหมายทางอาญาที่บังคับโทษย้อนหลัง เนี่ยใช่ คือครั้งแรกคุณไม่มีโทษทางอาญาครั้งที่หลังคุณมากำหนดโทษทางอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันแล้วก็เป็นกฎหมายที่ใช้บังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่งหรือแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจง ไม่ได้บัญญัติเพื่อเป็นการทั่วไปเนี่ย งั้นตรงนี้ขัดรัฐธรรมนูญประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง ประกาศคสช.ทั้งสองฉบับเนี่ยเป็นบทบัญญัติที่กำหนดโทษทางอาญาเกินสมควรแก่เหตุ
อืม
ขัด รัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบหก ประเด็นที่สามนะฮะ การระบุตัวบุคคลที่เรียกไปรายงานตัวและกำหนดโทษทางอาญาไม่ว่าเป็นการบังคับข่มขู่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมต่อบุคคลส่งผลให้บุคคลได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไม่เท่ากัน ไม่เท่าเทียมกันขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราสี่และยี่สิบเจ็ด ประการที่สี่การออกประกาศความรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติเป็นไปเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในขณะนั้นในขณะรัฐประหารเนี่ย เมื่อคสช.สิ้นอำนาจไปแล้ววัตถุประสงค์การ เรียกบุคคลรายงานตัวจึงสิ้นสุดไปด้วย เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการประกาศการลงโทษทางอาญา นั้นวัตถุประสงค์เมื่อกฎหมายกำหนดโทษให้ใช้ในช่วงเวลาที่ทำผิดจะต้องดำรงอยู่ในขณะที่มีการลงโทษ ประกาศคสช.ทั้งสองฉบับจึงขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบเก้า
ครับ
ศาลนี่เห็นด้วยหมดเลยนะครับ ยกเว้น
ทั้งสี่ประเด็นเลยล่ะ
เกือบสี่ประเด็นข้อแรกบอกว่าเห็นด้วยว่าไอการที่ ออกประกาศฉบับแรกบอกว่า เรียกไปรายงานตัวแล้วฉบับที่สองบอกว่า ไม่ไปรายงานตัวเป็นความผิดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วโทษทางกำหนดโทษทางอาญาโดยไม่แจ้งสาเหตุ อันเนี้ยถือว่า ขัดต่อหลักนิติธรรมที่บอกว่าโทษย้อนหลังกำหนดโทษย้อนหลังขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เป็นไปตามความหลักได้หลักความได้สัดส่วนก็คือเกินสมควรแก่เหตุอันนี้เห็นด้วยว่าขัดต่อมาตรายี่สิบหก
ครับ
เนี่ยก็คือจะเรียกว่า สองประเด็นแหละเพราะประเด็นอีกประเด็นนึงก็อธิบายอยู่ว่ามันเป็นโทษย้อนหลัง
ครับ
เอ่อเนี่ยอันอันนี้ก็เป็น อีกประเด็นนึงก็บอกว่าเป็นการกำหนดโทษย้อนหลังขัดต่อมาตรายี่สิบเก้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักนิติธรรมบอกว่าไม่มีความผิดไม่มีโทษไม่มีกฎหมายขัดต่อมาตรายี่สิบเก้า
อันนี้ก็ศาลก็ชี้ว่าขัดใช่ไหมฮะ
ศาลก็ชี้ว่าขัด
ครับ
แต่ว่า ในประเด็นที่ว่าเรียกร้องให้แบบว่าถามให้วินิจฉัยว่าขัดต่อมาตราสี่และยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย ศาลบอกว่า เมื่อเมื่อวินิจฉัยว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วก็เลยไม่ต้องไปวินิจฉัยไอ้สองมาตรานี้
อืม
สี่และยี่สิบเจ็ดนี่คือลักษณะของการที่อาจารย์วรเจตน์บอกว่า
เลือกปฏิบัติป่ะฮะ
การเรียกบุคคลไปรายงานตัวไม่ว่าเป็นการบังคับข่มขู่และเมื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ส่งผลให้บุคคลได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
คือคือประเด็นเนี้ยศาลไม่วินิจฉัย
ก็ไม่ต้องวินิจฉัยเพราะว่าผิดตั้งแต่หลักเบื้องต้นแล้ว
อ่า บอกว่าไม่ต้องวินิจฉัย เออบอกว่าผิดตั้งแต่ต้นละอันนี้คือ
อืม
ห้าปีกว่า
ครับแต่ก็มีคำว่า
หกปี
หลักนิติธรรม
อืม